สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาถอยออกมากล้องเต็มจอเลยจ้าไม่เห็นนะ
พี่ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีของเล่นคือเจ้าหญิงเปลี่ยนชุดเอลซ่าใช่ไหมอารยา
ใช่ ค่ะ
วันนี้น้องเอย่ากับน้องลิต้านะคะ จะมาเล่นเจ้าหญิงเปลี่ยนชุดเป็นของเรื่องอะไรคะเนี่ย
คือเจ้าหญิง
เรื่องเอลซ่ากับแอนนา Frozen นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะกัน
แกะต้องให้คุณพ่อกับคุณแม่แกะถ้าแกะเองหนูมันจะกระจายไปที่อื่น
อ้าวคนนี้ใครคะ
เอลซ่า
ให้กล้องดูหน่อยค่ะว่าเป็นเอลซ่า
ไม่ใช่ของหนูอ่ะ
คนนี้ใครคะ
เอลซ่า
แอนนาคนนี้เป็นน้องไงคนนี้เป็นพี่แอนนาแล้วมีอะไรอีกมีฉากกั้น
ไม่ใช่
ห้องเอลซ่าเขามีมาให้2 ตัวแอนนา2 ตัวนะ
อ้าวเขาเปลี่ยนชุดมาหมดแล้วดูสิ
ใช่แล้วก็มีโอลาฟ1 ตัวนี่โอลาฟ
เชื่อพี่คือไม่ได้
อันนี้โอลาฟนี่ไงเทออกมาได้เลยโอลาฟ